สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประกาศสำคัญนะคะ จากสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุข จังหวัดอุดรธานีจำกัดค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการยกเลิกการใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้สามัญรวมหนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะ ว่าโครงการนี้คืออะไรเออใครมีสิทธิ์เข้าร่วม แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรที่ต้องรู้บ้าง เพื่อให้ผู้ที่อาจจะสนใจหรือว่าเอ่อยังสับสนอยู่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่ครับ โครงการนี้ก็เกิดขึ้นตามระเบียบสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็มีมติคณะกรรมการเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา วัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็คือว่าต้องการลดความซับซ้อน หรืออาจจะเอ่อปัญหาที่อาจจะเกิดจากการที่สมาชิกบางท่านนะครับ ต้องใช้ทั้งบุคคลค้ำประกัน แล้วก็มีหลักทรัพย์ค้ำประกันสำหรับเงินกู้สามัญรวมหนี้ประเภทเดียวกันซ้อนกันอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มต้นคำถามสำคัญเลยนะคะ ใครคือกลุ่มเป้าหมายโดยตรงของโครงการนี้คะ
ครับ โครงการนี้เอ่อจะเน้นไปที่สมาชิกผู้กู้รายเดิมเท่านั้นนะครับ คือต้องเป็นสมาชิกที่ปัจจุบันเนี่ยมีสัญญาเงินกู้สามัญรวมหนี้อยู่แล้วกับสหกรณ์ แล้วก็ได้นำหลักทรัพย์อย่างเช่นที่ดินมาจำนองค้ำประกันเงินกู้นั้นไว้นะครับ และตอนนี้เอ่อมีความประสงค์อยากจะปลดหลักทรัพย์นั้นออกจากการค้ำประกันครับผม
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นกลุ่มเฉพาะเลย ไม่ใช่สำหรับผู้กู้รายใหม่นะคะ งั้นมาดูที่คุณสมบัติสำคัญที่สมาชิกกลุ่มนี้ต้องมีกันค่ะ มีอะไรบ้างคะที่เป็นแบบหัวใจหลักเลย
ครับ หลักๆที่ต้องผ่านเกณฑ์นะครับ อย่างแรกเลย ก็คือต้องเป็นผู้กู้รายเดิมที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ อย่างที่สองอันนี้สำคัญมาก คือเมื่อปรับมาใช้เงื่อนไขใหม่ตามโครงการนี้แล้วเนี่ยต้องคำนวณดูแล้วนะครับว่ามีเงินได้รายเดือนคงเหลือสุทธิอย่างน้อย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือนครับ
อืมไอเกณฑ์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่เหมือนเป็นตัวชี้วัดความสามารถในการชำระหนี้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าพอไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำแล้ว ทางสหกรณ์ก็อาจจะต้องมั่นใจมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ เป็นการประเมินความสามารถในการชำระคืนหนี้ของสมาชิกนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ สัญญาเงินกู้เดิมที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำอยู่เนี่ย ต้องส่งชำระมาแล้วอย่างน้อย สาม งวดนะครับ
อ๋อค่ะ สามงวด
ใช่ครับ แล้วก็สัญญาใหม่ที่จะทำตามโครงการนี้ การผ่อนชำระเนี่ยจะผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน สามร้อย งวด และที่สำคัญคือต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในอายุ เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างแรกคือต้นสังกัดของสมาชิกนะครับ ต้องสามารถหักเงินเดือนนำส่งชำระหนี้ให้สหกรณ์ได้เป็นปกติทุกเดือน อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยครับ และที่ต้องย้ำเลยคือ โครงการนี้มีระยะเวลาจำกัดนะครับ เปิดให้ยื่นเรื่องได้ตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นครับ
โอ้โห แปลว่าใครสนใจนี่ต้องรีบดำเนินการหน่อยนะคะ ถึงแค่กันยานี้เอง แล้วเรื่องหลักประกันล่ะคะ พอเอาหลักทรัพย์ออกแล้ว ต้องใช้อะไรมาแทนคะ
ครับ ตรงนี้สำคัญมาก หลักประกันก็จะเปลี่ยนไปใช้ตามระเบียบปกติของสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งหมายถึงว่าต้องมีหลักประกันความมั่นคงให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตามประกาศของสหกรณ์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นเรื่องของผู้ค้ำประกันตามเกณฑ์ปกตินั่นเองครับ มาแทนที่หลักทรัพย์
อ๋อค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกเรื่องนะครับว่าโครงการนี้เข้าร่วมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และต้องไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้ หรือว่าค่าหุ้นกับสหกรณ์นะครับ แล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ค้ำประกันให้กับใครที่กำลังค้างชำระอยู่กับสหกรณ์ด้วยครับผม
โห ดูเหมือนว่าจะมีการตรวจสอบประวัติทางการเงินที่เข้มงวดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือเรื่องข้อมูลเครดิตบูโรครับ สมาชิกทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนี้ต้องยื่นข้อมูลนี้ประกอบด้วย และมีเงื่อนไขเฉพาะเลยนะครับ เช่น หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีหนี้ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วัน หรือว่ามียอดหนี้รวมตั้งแต่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ สมาชิกกลุ่มนี้จะต้องเข้ากระบวนการวางแผนบริหารจัดการหนี้กับทางสหกรณ์ก่อน ถึงจะดำเนินการในโครงการนี้ต่อไปได้ครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการบริหารความเสี่ยงของทางสหกรณ์เขานะครับ อ๋อ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมสำหรับสมาชิกที่อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีขึ้นไป ก็จะมีข้อกำหนดเรื่องหนังสือรับรองอายุงาน เพื่อประเมินเรื่องการชำระหนี้หลังเกษียณด้วยครับ
ค่ะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะจริง ๆ นะคะ แต่ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้ว ถ้ามองในมุมของสมาชิกที่เข้าเกณฑ์นะคะ โครงการนี้ให้ประโยชน์หรือว่ามีความหมายกับพวกเขายังไงบ้างคะ
ครับ ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การได้ปลดภาระการจำนองหลักทรัพย์ออกไปนะครับทำให้สมาชิกอาจจะรู้สึกคล่องตัวมากขึ้น หรือว่าสามารถนำหลักทรัพย์นั้นไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการชำระหนี้ที่มั่นคงนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเปลี่ยนจากการใช้สินทรัพย์ หรือหลักทรัพย์มาค้ำประกัน มาเป็นการใช้ความน่าเชื่อถือทางการเงินส่วนบุคคล แล้วก็การค้ำประกันตามระเบียบปกติของสหกรณ์มาแทนที่นะครับ
อืม เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบความมั่นคงในการกู้ยืมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของโครงการยกเลิกการใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้สามัญรวมหนี้ที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เน้นที่คุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไขสำคัญสำคัญที่สมาชิกควรรู้ค่ะ
ครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสมาชิกทุกคน ก็ยังคงการวางแผนการเงินส่วนบุคคลอย่างรอบคอบ มีวินัยในการใช้จ่ายและก็การชำระหนี้อยู่เสมอครับ หากสนใจโครงการนี้จริง ๆ แนะนำว่าให้ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่สหกรณ์โดยตรงเลย จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนที่สุดสำหรับสถานการณ์ของแต่ละท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ